สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier 4 นะครับวันนี้เราก็มาเล่นกันต่อในส่วนของ Event The Way to Die นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็มาดูกันบ้าง Event มันก็จะมีแบบ skill ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะครับส่วนอันนี้ร้านค้าก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับคือต้องใช้ตั๋วแลกนะแม่งก็คือเปลืองตั๋วแม่งกว่าเดิมอีก คือไม่เผื่อตั๋วดีๆเล่นผ่านด่านไปได้ก็อาจจะมีตั๋วไม่พอแลกนะอะไรประมาณนี้ ก็คือพูดง่ายๆเหมือนแม่งบังคับให้เติมหนักกว่าเดิมอีก ส่วนภารกิจก็มีอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้พี่ก็ทำไว้ ส่วนร้านค้าเซตพวกนี้ที่มีน่าสนใจก็มีแค่ตั๋วนะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ รู้สึกเซตอื่นๆนี้ก็จะ กะเลกะลาดกากตดเหลือเกิน แล้วก็มีเซตบูปินที่ซื้อได้เนาะแต่บูปินมันก็ให้ของมากะหลัวกะหลัวไงไม่รู้บอกไม่ถูกให้เป็นบูปินสีฟ้ามายังดีกว่า โอเคส่วนโกสตอก็อันนี้สำหรับสายเติมโดยตรงอันนี้พี่ก็เล่นไปถึงด่าน8นะครับก็เล่นอีก2ด่านอันนี้ก็ ต้องเอาไอเทมมาใช้นะครับเพราะว่าพี่โดน quest ต้องใช้ไอเทมมานะ ก็ หลายคนอาจสงสัยเอาพี่เอามา thermal imaging มาทำอะไรก็เอามาใช้นี่แหละครับก็คือจะได้ทำ quest ไปด้วย ง่ายๆกดเล่นนั่นแหละ บอกแล้วพี่เล่นด่านไอ้ sniper พี่ไม่ค่อยได้ใช้ thermal imaging เท่าไหร่ใช้อยู่ไม่เท่าไหร่อ่ะก็เก็บไว้ใช้ประมาณพวก Event เวลาเรียกใช้ไอเทมจะได้เอามาใช้ได้ มันก็ไม่มีอะไรนะ ยิงไม่ อยู่ไหนวะเดี๋ยว ก็ยิงไปนะส่วนใหญ่พี่ก็เน้นอย่างที่รู้อะพอปืน power มันสูงยิงหัวได้ตังค์ด้วยถือว่าฟาร์มตังค์ไปในตัวแล้วก็ฟาร์ม achievement ไปด้วยยิงหัวไปด้วยในตัว ไม่เสียเวลา หรือเกือบลืมใช้ thermal imaging ไปเลยเว้ยไอ้ห่าเอามาแม่งลืมใช้เลย ก็จบไปหนึ่งด่านนะครับ ยิงหัวแม่งเพิ่งให้มาไอ้เหี้ยแม่งโคตรกระลัว โอเคไทยขาดอีกหลายครั้งเลย เราก็ไปเล่นต่อกันดีกว่าด่านสุดท้ายของ chapter 1 ทำเพลงกดใช้เล่นก่อนเลย บอก เคยมีคนถามกันนะ Thermal Imaging ใช้ในด่าน ได้ไหมถ้าที่ไม่ใช่ sniper ได้ครับมันก็แค่เห็นตัวเฉยๆแค่นั้นเองแต่ถ้าบางทีใช้เร็วเกินแม่งจอดำเฉย เห็นแต่ตำแหน่ง อะไรก็พอดีมันมี quest ต้องทำนะ quest ใช้ item ไอ้คันจะใช้ถุงเลือดมันก็ไม่คุ้มไง ใช้เป็น Thermal Imaging ของที่ไม่ได้ใช้ดีกว่าเพราะว่ามันก็ไม่ได้ใช้แล้วพี่เล่น sniper จบไปแล้วไง เลยไม่รู้จะเก็บไปทำแพะอะไร กดเล่นแล้วตอนนี้ ดีจะทำให้รู้ตำแหน่งโผล่ขึ้นมา นั่งกดเล่น กดเข้าไป ง่วงครับ ช่วงนี้ก็หยุดทำไปนานเลยนะจริงๆไม่ใช่ว่าหยุดทำหรอกแต่ว่ามันมีที่บ้านพี่สาวพี่เพิ่งหย่าแล้วมีปัญหาพี่ก็เตือนมันแล้วว่าเนี่ยให้หย่าชู้อย่าหย่าแบบ ปกติผัวมึงมันไม่ปกติไง เนี่ยมันจะมาวุ่นวายเรื่องเด็กเนี่ยแล้วก็วุ่นวายจริงๆต้องมานั่งสอนหนังสือพี่ก็ต้องไปนั่งเสียเวลาสอนหนังสือมืดๆให้หลานไงบางทีก็ไม่ค่อยมีเวลาทำมาแหละ ก็เลยเพิ่งมาว่างทำก็นะอย่าโทษกันเลยแล้วเนี่ยแล้วเรื่องอีกเรื่องคือ ไมค์พี่ยังไม่ค่อยดีแล้วรู้สึกมือถือช่วงนี้ซิมพี่เป็นอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีบางทีก็เด้งมองไม่เห็นซิมเฉยซิมตัวนี้ต้องบอกกันนะพี่ใช้มาเกือบ14 ปีแหละ10 กว่าปี นานมาก ไม่รู้แม่งมันจะเปลี่ยนซิมเบอร์เดิมได้เปล่าวะไม่รู้เหมือนกันต้องเอาไปให้ศูนย์เขาเช็คนะมั้งเพราะมันใช้มานานแล้วซิมตัวเนี้ยพี่ไม่ค่อยได้เปลี่ยนไง ใช้เบอร์เดิมมาตลอดเลย ส่วนหลานนี่ก็หลานลูกสาวก็เป็นเด็กพิเศษอะสอนก็อาจจะแบบต้องมีเทคนิคนิดนึงเพราะว่าเขาจะไม่ค่อยนิ่งอะไรเงี้ยต้องคอยสอน ถามว่าหัวช้าไหมหัวไม่ช้าหรอกแต่ว่า พ่อแม่เขาสอนให้เด็ก แบบผิดๆอ่ะ ที่ต้องมานั่งสอนเยอะๆหน่อยก็น่าจะเป็นเรื่องมารยาทนี่แหละโอ้โหเจอเข้าไปแต่ละอันปวดหัวบอกนี่เด็กอายุน้อยๆทำแบบนี้ได้ แต่พ่อเขาก็นิสัยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้วพี่สาวพี่ก็สันดานไม่ดีเหมือนกันแหละก็คือแม่งไม่สอนเรื่องมารยาทลูกเลยมาอยู่กับที่บ้านนี้ก็เลยต้องมาสอนไงว่าอย่างเงี้ย แต่พี่ก็เตือนไงถ้ามึงจะหย่ากันแล้วมึงไม่ควรให้มันมายุ่งวุ่นวายอีกเพราะว่าไอ้นี่มันก็นิสัยก็ ถ้าเรียกเอาพูดง่ายๆแมงดาปีกทองอ่ะไอ้ผู้ชายคนเนี้ย พี่ก็เตือนมันแล้วบอกมึงอย่าชู้นะมันไม่สนใจไง คือผู้ชายมันก็ไม่ไปไหนมันอยู่บ้านพี่พี่ก็เห็นสันดาน แบบว่าหน้าตัวเมียเหี้ยๆคนเหี้ยอะไรก็ไม่ เอ้าโดนสะกิดใส่หน้าเฉย ก็ตอนแรกอ่ะน้าพี่มาถามพี่ไงว่าเสื้อผ้าที่ซักเสื้อมันหายไปไหนวะพี่ก็บอกพี่ก็ซักปกตินะมารู้ที่หลังน้าไปเดินดูหลังเครื่องซักผ้าเสื้อผ้าพี่อยู่หลังเครื่องซักผ้าไง ก็คือมันทะเลาะกันนั่นแหละตั้งแต่นั้นมาพี่ก็เลยรู้ว่าไอ้พี่สาวกูเนี่ยก็สันดานไม่ค่อยดี พอมีเรื่องอะไรไอ้เราก็เตือนไงว่าผู้ชายคนเนี้ยมันไม่ดีหรอกนะว่าเรียนวมาก็รู้จักมันอะว่าเยี่ยจริงๆอะแล้วพอดีมันมีเรื่องอีกว่าแบบ มันบอกว่ามันเป็นคนขี้หึงไอ้พี่เนี่ยพี่ด้วยตัวพี่อะก็เป็นคนขี้หึงเหมือนกันไง พี่ก็เข้าใจอะผู้ชายขี้หึงก็ไม่เห็นจะเป็นไรมันก็ไม่ได้เดือดร้อนใครแต่ว่าพี่ดูสันดานพี่ก็เลยเตือนเฮ้ยไอ้อิ๋วนี่มันไม่ใช่ขี้หึงแล้วเนี่ยนี่มันหมาห่วงก้างเวลามึงคุยกับใคร มันห้ามไม่ให้คุยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอตัวมันเองเนี่ย ไปคุยกับคนอื่นหน้าตาเฉย ก็คุยแบบยังจะไปบ้านเขาไอ้เราก็ไม่ใช่แหละ ไอ้นี่ไม่ใช่สันดานคนขี้หึงแหละแล้วก็จริงๆไอ้นี่มันก็เจ้าชู้ประตูดินไงที่สาเหตุที่พี่สาวที่ต้องเลิกก็ นั่นแหละก็เพราะมันไปมีชู้แหละพี่ก็เลยบอกฟ้องชู้ไปซะพอฟ้องชู้เสร็จเนี่ย อันนี้พูดเรื่องกฎหมายนะมันก็จะทำให้แบบ พี่สาวพี่มันจะได้สิทธิ์เลี้ยงดูบุตรไงแต่อีนี่ไม่ทำแต่อันเนี้ยพี่สมน้ำหน้าเหมือนกันนะคือกูช่วยแล้วอะ อ้างนู่นอ้างนี่ใช้เวลานานบอกคราวนี้มึงใช้เวลาทั้งชีวิตมึงอะไรต้องวุ่นวายกับมันแทนที่มึงจะตัดปัญหาให้จบเนี่ยมึงเป็นคนมีกรรม ก็ยังไม่มีกรรมแหละถ้ามีกรรมก็ต้องพี่ไปอยู่ดีๆกูแม่งโดนเองเลยแต่มันนี่ไม่คือมันไม่มีกรรมอะแต่ว่ามันหากรรมให้ตัวมันเองคือพี่เตือนแล้ว สุดท้ายผัวมันก็กวนส้นตีนไงก็คือ ขอสิทธิ์เลี้ยงดูลูก5 วัน 4-5 วันเลยอะจริงๆอะ4แต่กูดูไปดูมามันจะ5ชัดๆเลยนะ4 ต่อ 3ซึ่งจริงๆอะผู้ชายคนเนี้ยความรู้หนังสือหาอะไรก็ไม่มีไม่เคยสอนลูกเลยมันถึงต้องมาเดือดร้อนพี่ไงว่าทำไมพี่ต้องมานั่งสอนหนังสือเด็กตอน ไอ้คันจะไม่สอนเมื่อก่อนพี่ก็ไม่ชอบลูกเขานะเพราะว่า นิสัยเหมือนพ่อเป๊ะ พี่นี่สุดจะเอือมอ่ะพี่ก็เลยไม่ยุ่งไงถ้าเมื่อก่อนใครดูคลิปพี่พี่ก็จะพูดอยู่อ่ะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ ด้วยความว่าเด็กเขาก็ปรับตัวขึ้นเยอะเพราะว่าพ่อเขาก็ไม่ค่อยรักเขาอะไรเงี้ยเด็กมันเริ่มรู้เลยโตรู้เรื่องแล้ว แต่นิสัยก็ต้องสอนเยอะแต่ก็ยังดีไงสอนได้พี่บอกสอนได้พี่ก็สอนนะก็ไม่ได้โกรธอะไรเด็กเพราะมันยังเด็ก แต่ก็ ต้องคอยสอนอะมารยาทนี่ต้องสอนเยอะมากไอ้เรื่องเรียนก็สอนตามความรู้เด็กพิเศษเด็กพิเศษก็คงเข้าใจนะคือออทิสติกอะแต่ว่าไม่ได้เป็นมากถ้าเป็นมากนี่ก็เหนื่อยหน่อย โอ้โหแบบสมาธิไม่นิ่งจริง แต่ว่าก็ทนได้ว่าพี่เคยสอนไงสอนเมื่อก่อนทำพี่ทำคอมเจอเด็กออทิสติกต้องสอนลงคอม อาจารย์บอกอย่าสอนเลยบอกพี่ก็สอนจนได้บอกไม่ยากอะไรอาจารย์ก็คือให้เด็กมันทำเรื่อยๆถึงเด็กมันจะก็แล้วแต่ระดับด้วยไงว่าเป็นมากเป็นน้อยเด็ก บางคนเป็นน้อยอยู่กับคนปกติได้แต่ว่าอารมณ์เขาจะฉุนเฉียวง่ายด้วยความเป็นสมาธิสั้นนะ หลานพี่ก็ประมาณนั้นแหละไม่ได้ถึงกับโง่แต่ว่า แบบสมาธิมันสั้น ก็ต้องคอยดึงคอยดึงตลอดอะไรเงี้ยแต่พี่สาวพี่มันจะ ไม่ค่อยสนใจ ว่าลูกเสร็จก็ไปรูดมือถือต่อนี่น่าตบเหมือนกันนะ บอกมึงสอนนี่ลูกมึงเองนะเว้ยไม่ใช่ลูกกู ลูกให้กูด่า บอกมึงดูที่กูไม่ใช่พ่อมันแท้ๆกูยังสอนหนังสือตั้งใจสอนให้มันเลยแล้วมึงเนี่ยเป็นแม่แท้ๆทำไมมึงทำได้หัวควยขนาดนี้ พี่ก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมคู่นี้มันอยู่ด้วยกันได้เมื่อก่อนจนกระทั่งแบบผัวมันกระทืบกระทืบทุกวัน ก็สมควรแหละ คนเรา อยู่ดีไม่ว่าดีหาความซวยใส่ตัว เป็นพี่ที่เจอแบบนี้พี่ก็ไม่เอานะถ้าพี่เป็นผู้หญิง เอาก็รู้มันเหี้ยมึงจะเอามันทำห่าอะไรล่ะ เว้นคนเรา ใช่ไหมล่ะ กูก็ไม่ได้โง่แต่อีนี่มันเงี้ยประจำแหละ เมื่อก่อนมันเคยถามพี่นะผู้ชายคนนี้ดีไหมดีไหมพี่ดูมากี่คนกี่คนพี่ก็บอกมันทุกคนนะ ไม่เหี้ยทุกตัว แต่ว่าเจอไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ยเราย้ำไงเฮ้ยมันเหี้ยมากจริงอย่าเอาเลย สุดท้ายก็หิ้วกระเป๋าไปอยู่กับเขาก็นะรับเวรรับกรรมกันไป ช่วยอะไรบ่ได้เนาะ เนี่ยถึงบอกบางทีมันน่าเหนื่อยนะแบบเรื่องแบบไม่ใช่เรื่องตัวเองแล้วกูต้องมาเจียก <laughs> ไม่ใช่เรื่องกูเลยนะแต่ ก็ เปลี่ยนใกล้ครบยังวะใกล้ครบแล้วอีกรอบ เอาให้มันครบ เอาจริงใครมีแบบพี่น้องรักกันนะรักดีก็ดีกันนะแต่พี่น้องพี่ไม่เหมือนกันไง ต่างฝ่ายต่างแบบจะแย่งชิงดีชิงเด่นกันโอ้ น่าเบื่อ พี่นี่แบบกูไม่ยุ่งเลยเรื่องพวกมึงอะ แต่เมื่อก่อนนะแม่ พี่มันเป็นคนค่อนข้างโลกสวยไงพี่ก็สอนแม่ชีวิตมันไม่ได้สวยเหมือนในละครหรอกนะ ต้องให้สอนโอ้ยเหนื่อยทุกวันนี้แม่พี่ก็ความคิดเหมือนพี่ก็คือรู้แล้วไงว่าลูกๆแบบมัน ไม่ค่อยแบบ ขยันนะแต่ปัญหาเข้าบ้านนะมีพี่เพราะว่าสมัยพี่เนี่ยอยู่ที่บ้านไม่ค่อยคนบางคนบอกคนจีนอะไรนะรัก เอ้ยไม่ใช่คนไทยรักลูกคนสุดท้องแต่คนจีนเขาจะรักลูกคนโตมากกว่าไงแต่พี่ก็ไม่เคยน้อยใจนะพี่มองว่า ดีซะอีกเราจะได้แบบมันก็ทำให้เราแบบเป็นคนเข้มแข็งไงแบบอยู่ด้วยตัวเองได้ไม่ต้องไว้หวังทำให้เรานิสัยสันดานไม่ชอบไปพึ่งพาใครอะไรเอาง่ายๆทำอะไรก็ทำด้วยตัวเองสบายใจกว่าสังเกตการเล่นเกมสไตล์พี่ไหมพี่ก็จะไม่ไปขอไอเทมใครนะแบบกูเป็นสันดานกูอะสันดานในเกมก็ไม่ต่างกันเลย คือถ้าเล่นแล้วต้องมานั่งพึ่งพาชาวบ้านเกมนั้นกูไม่เล่นครับกูบอกเลยว่ามันไม่สนุกอะ คือเราเล่นเราต้องการเล่นด้วยตัวของเราเอง มันกว่าเหมือนถามบางคนเงี้ยเล่นมาเฮ้ยโยนของให้ถามพี่ชอบไหมพี่ก็ไม่ค่อยชอบหรอกเพราะอะไร เพราะนิสัยชอบหาเองเว้ยมันได้ feel กว่าใครเป็นบ้างไหมเวลาเล่นเกม ต้องหาเองแบบถ้าคนให้ของมันไม่ค่อยได้ feel แบบ ต้องไปแย่งเองเก็บเองสนุกกว่าอะไรเงี้ย มันแล้วแต่ความชอบคนนะบางคนเฉยๆให้มากูเอาให้มากูเอาแต่พี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันเหมือนดูถูกตัวเองไงไม่รู้แบบกูไม่มีปัญญาหาแล้วต้องมาขอของเขาก็เหมือนกันชีวิตจริงพี่ก็ไม่ค่อยชอบไปไหว้วานใครนะ เพื่อนที่พี่สนิทกับพี่จะรู้นิสัยดีถ้าไม่แบบอะไรจริงๆพี่จะไม่ค่อยไปวุ่นวายเขาหรอกเพราะว่า เราก็รู้คนทุกคนมีปัญหาจะไปยุ่งกับเขามากก็ไม่ได้ ก็น่าจะ เอาประมาณนี้เนาะ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิป Zombie Frontier 4 นะครับเป็นไงครับใครเล่นไปถึงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆมาครับ ส่วนถ้าใครอยากพี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะเอามาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็อย่างที่บอกครับคือชีวิตคนเรามันนะก็แบบอย่าเอาปัญหามาให้ตัวเองดีที่สุดแล้ว เป็นพี่ไม่ค่อยชอบไปพึ่งพาใครไงเพราะแบบไปยืมจมูกคนอื่นหายใจมันเหนื่อยนะพี่บอกเลย ถ้าเกิดเขาไม่ทำให้มึงก็ตาย ยังไงขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ